Regent International Regent ของเราเนี่ยจริงๆก่อตั้งมา จนถึงมัธยมปลายเนี่ยนะฮะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เจ็ด สามสิบแปด รวมเวลาก็ตกประมาณ ยี่สิบ ปีที่พัทยาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ย ห้าปีถัดมาเราก็มาตั้งที่กรุงเทพก็เรียกว่าโรงเรียน นานาชาติ The Regent กรุงเทพ ก็ร่วมอายุปีนี้ก็สิบห้าจะย่างเข้าสิบหกปี เราก็ประสบความสำเร็จพอสมควรเพราะเนื่องจากว่ามีนักเรียนเนี่ยรวมกันแล้วทั้งสองโรงเรียนที่พัทยากับที่นี่เนี่ยมันก็ ไปถึงประมาณสักพัน เกือบ พันแปดร้อย คน แล้วก็มี ผลงานออกมาค่อนข้างดีนะครับมีนักเรียนที่จบแล้วไปเรียนต่อในโรงเรียนที่ดังมากของโลกเช่น Oxford University Cambridge University แล้วก็ตลอดจน Imperial College London School of Economics อะไรต่างๆเนี่ยมากมาย ยู ซี แอล ด้วยส่วนที่อเมริกาก็มีทั้ง Stanford University มีทั้ง Cornell University มี Wharton มีอะไรต่างๆ ยู ซี แอล เอ และ ยู ซี Berkeley ความสำเร็จอันนี้ก็คิดว่า เราก็ภูมิใจนะครับ แล้วก็คงจะทำต่อไปได้เรื่อยๆแล้วก็สามารถที่จะรักษา เงินตราต่างประเทศไม่ให้ตกหล่นหายไปยังเมืองนอกตามที่นักเรียนจะต้องเดินทางไปเรียนไกลถึงประเทศอังกฤษ ในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะเพิ่มเงินตราต่างประเทศของประเทศไทยมากขึ้นจากการที่มีนักเรียนต่างชาติเนี่ยเดินทางมาเรียนที่โรงเรียนของเราในประเทศไทย ทีนี้มาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมองออกไปว่าเอ๊ะแล้วสังคมบ้านเราเนี่ยในแวดวงการศึกษาเป็นต้นเนี่ย ในขณะนี้เนี่ย ประเทศชาติเรานี่มีปัญหาอะไรบ้างทางด้านการศึกษา พวกเราก็ทราบดีกันทุกท่านนะครับว่า เราก็ได้ยินหัวหน้าคณะรัฐบาลพูดอยู่เสมอว่า เอ๊ะจะทำยังไงให้เรียน สายอาชีพ เสร็จแล้ว มีงานทำเพราะที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าการเรียนสายอาชีพนั้นเนี่ย จะไม่ค่อยจะตรงกับความต้องการของ บริษัทผู้ว่าจ้าง มันก็เลยทำให้เรียนจบออกมาแล้วเนี่ย เปรียบเสมือนกับ ไม่ได้เรียนสิ่งที่เขาต้องการเลยนะครับ และยิ่งประเทศไทยเรากำลังย่างเข้าไปสู่ เอ อี ซี เนี่ยอาเซียนเนี่ย ในต้นปี ต้นปีนี้นะครับ การเตรียมการในเรื่องของสายอาชีพเพื่อที่จะสามารถทำงานให้กับบริษัทต่างชาติที่จะทยอยกันเข้ามาเข้ามาก็มากแล้วนะครับแต่คงจะเข้ามาอีก ในประเทศไทย เพื่อจะได้เป็นเมืองหน้าด่านบุกเข้าไปอีกที่เหลืออีกเก้าประเทศ ก็มีความรู้สึกว่าจะเพิ่มมากขึ้นแต่การผลิตนักเรียนสายอาชีพของเรานั้นเนี่ยต้องยอมรับว่า ยังไม่มีเป้าที่ชัดเจน ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมมาลอง มุ่งเน้นสร้างสักหนึ่งโครงการดีไหม โดยที่ตอบโจทย์ที่เรียกว่าเรียนจบ โรงเรียน Regent International เขาเรียกว่า Applied Learning Institute คือเราจะไม่ขอเรียกว่า vocational นะครับ เพราะว่าชื่อคำว่า vocational เนี่ยมันมีมีความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับที่เราเรียกว่าอาชีวะ แล้วผมว่าคนฟังอาชีวะแล้วก็รู้สึกว่าส่ายหน้าทุกคน เราก็จะเปลี่ยนครับ เหมือนที่อังกฤษก็ไม่ได้ใช้คำว่า vocational ที่อังกฤษเขาใช้คำว่า further education ที่มาเลเซีย สิงคโปร์ฮ่องกงเขาก็เรียกว่า Applied Learning Institute Applied Learning แปลว่าอะไรฮะ แปลว่า learn ที่จะประยุกต์เอามาใช้ ก็พูดง่ายๆคือเรียนเนี่ยเพื่อจะทำงาน เราก็เลยจะตั้งโรงเรียนแห่งแรกในประเทศไทยขึ้นมาเรียกว่า International Applied Learning Institute หรือว่าถ้าเรียกสั้นๆ เราก็เลยเรียกว่า International Regent International College นะวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะ ใช้ความสามารถของนักเรียนที่เรามีอยู่แล้วที่สอนเป็นภาษา แล้วก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนี่ยที่มีต่อยอดสามารถที่จะมาเรียนหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรเขาเรียกว่าเพื่ออาชีพของประเทศอังกฤษ ก็คือของเพียสัน เพียสันจริงๆ ชื่ออาจจะฟังแล้วไม่เคยคุ้น แต่ถ้าบอกว่า ไอ จี ซี เอส อี หรือ A Level ที่โรงเรียนนานาชาติทั่วไปในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกใช้กันอยู่เนี่ยก็คือของเพียสันนั่นเอง ดังนั้นเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เน้นหนักทางด้านของการสร้างหลักสูตร ทีนี้เขาก็มีหลักสูตรเพื่ออาชีพนะที่เรียกกันในประเทศอังกฤษกับในประเทศอาณานิคมเก่าๆทั้งหลายเขาก็จะเรียกกันว่า บี เทค ไอ้คำว่า บี เทค เนี้มันเป็นหลักสูตรที่สร้างโดย การริเริ่มของรัฐบาล โดยกึ่งบังคับให้ภาคเอกชนที่ชอบบ่นนักนะว่าเด็กจบออกมาแล้วเนี่ยทำงานไม่ได้เนี่ยให้เป็นคนที่มาร่วม คิดแล้วก็ร่วมกำหนด หลักสูตรขึ้นมา เพื่อว่าเวลาเรียนจบแล้วเนี่ย บริษัทห้างร้านเหล่านั้น ซึ่งเป็นสมาชิกของสมาคมเหล่านั้น ก็สามารถรับนักเรียนเหล่านี้เข้าไปทำงานได้เลย เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการบ่นว่ารัฐบาลทำไม่ถูก แล้วก็จะไม่มีการบ่นว่าเอ๊ะเรียนจบมาแล้วไม่รู้จะไปทำอะไร เพราะเนื่องจากว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ทำกันมา สามสิบ กว่าปีที่ประเทศอังกฤษ แล้วมี ความร่วมมือของภาคเอกชนเป็นหลักในการกำหนด หลักสูตร จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนตลอดเวลา แล้วก็การทำธุรกิจข้ามพรมแดนก็จะมีการเปลี่ยนตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยหลักสูตรเหล่านี้จะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้จะต้องได้รับการปรับปรุงเสมอ นะครับ แล้วก็ในในในวิชาต่างๆที่ บี เทค เนี่ย จัดสร้างขึ้นโดยร่วมมือกับภาคเอกชนเนี่ยปัจจุบันมีทั้งสิ้น ห้าพันห้าร้อย วิชา ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูครับโรงเรียนของเรา Regent International College เนี่ยเราก็จะมาดูว่าเอ๊ะมันมีวิชาอะไรที่ขณะนี้เมืองไทยต้องการ ทางด้านของบริษัทห้างร้านหรืออุตสาหกรรมต้องการ แล้วก็เราก็มาเลือกขณะนี้เราเลือกได้ประมาณสี่สาขาที่เราคิดว่าอยากจะสอนเลยแล้วก็ขณะที่สอนก็จะดึงบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมในการ ให้นักเรียนเหล่านี้ได้มีโอกาสได้ทำงานไปด้วยนะครับ วิชาที่เราเลือกก็คือ อันที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ การบริหารโรงแรม รีสอร์ทเขาเรียกว่า hospitality ซึ่งเข้าใจว่าขณะนี้เนี่ยเมืองใหญ่ๆเช่นพัทยาภูเก็ตอะไรต่างๆนั้นเนี่ยผมคิดว่า มีความขาดแคลนนี่ค่อนข้างสูง แล้วก็วิชาที่สองเราก็อาจจะเรียนเป็น business management แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของการเสริมทักษะในการทำธุรกิจไม่ใช่ท่องขึ้นใจ นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเหมาะกับนักเรียนไทยหรือนักเรียนที่จากโรงเรียนนานาชาติที่มีภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้เลยและก็อาจจะเหมาะกับ นักเรียนที่มี ธุรกิจที่บ้านอยู่แล้ว แล้วก็ทางบ้านจำเป็นต้องมีการขยับขยายในเรื่องการ รุกไปยังประเทศอาเซียน หรือว่ารองรับบริษัทที่มาจากอาเซียนหรือจากสิงคโปร์หรือจากต่างประเทศที่เข้ามานะนั่นที่สอง แล้วก็ที่สามอาจจะมีทางด้านของ การบัญชีนานาชาติอาจจะเป็นระบบของอังกฤษนะครับซึ่งการขยายตัวของธุรกิจ จะสามารถขยายตัวได้โดยไม่เสี่ยง ก็คือการที่จะต้องมีระบบบัญชี ที่เป็นที่ยอมรับของนานาชาติ แล้วก็สามารถที่จะมาเรียน บี เทค ทางด้านนี้ได้ แล้วก็อันที่สี่อันสุดท้ายก็อาจจะเป็นเรื่องของ คอมพิวเตอร์สำหรับธุรกิจ คือขณะนี้ประเทศไทยต้องยอมรับว่านักเรียนที่เราเก่งๆที่จบปวช ปวส ที่เก่งมากเรื่องคอมพิวเตอร์มีมากมาย นะครับขนาดเขียนโปรแกรมทำแอนิเมชันทำแอปพลิเคชันเก่งมากแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมักจะมีปัญหาเรื่องการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ในการบริหารธุรกิจ ซึ่งซึ่งตรงนี้เราจะเน้นไม่ใช่เรื่องการเขียนเกมหรือแอปพลิเคชันแต่ว่าเป็นเรื่องของการเอาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เหล่านี้มาใช้เพื่อทำให้ธุรกิจนั้นเนี่ย ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น นะนี่หลักๆก็จะเป็นอันนี้ทีนี้ ผมจะได้เรียนต่อไปว่าสิ่งที่เราจะเสนอในปีหน้านะครับก็คงจะเป็นเรื่องของ ในสี่แขนงนี้แต่จะเน้นก็เราต้องเริ่มด้วยสิ่งที่เราทำได้ก็คือเน้นทางด้านภาษาอังกฤษ เป็นภาษาในการสอน ภาษาในการเรียน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้สามารถที่จะแต่งตัวนักเรียนเหล่านี้ที่จบเนี่ยให้ได้ international qualification ก็คือว่าจะได้ มาตรฐานสากลนานาชาติ ที่ทุกคนในโลกนี้ที่ใช้ บี เทค จะรู้จัก ดังนั้นการจ้างงานก็จะง่าย สมมุติว่ามีบริษัทมาจากสิงคโปร์มาถึงเปิดรับ แล้วเขาก็ระบุว่าเขาต้องการ บี เทค Level สาม ซึ่งเท่ากับปวช ของเรานะครับ หรือ บี เทค Level ห้า ซึ่งเท่ากับปวส นะฮะทันทีที่นักเรียนที่ที่ที่จบจากสถาบันนี้แล้วก็ได้ บี เทค Level ห้า เนี่ยไปสมัคร นะบริษัทที่มาจากต่างประเทศ พอเห็นเขาเขาจะรู้ทันทีเลยครับว่าอ๋อนักเรียนคนนี้มีความสามารถในเรื่องนั้นๆ ในระดับนั้นๆ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า competency นะการปรับปรุงการปฏิรูปการศึกษาทุกอย่าง โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการเรียนเพื่ออาชีพเนี่ย รัฐหรือใครก็ตามที่รับผิดชอบในการกำหนดมาตรฐานเนี่ยนะครับ จะต้องสามารถกำหนดมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานที่คนฟังแล้วมีความรู้สึกว่าอ๋อเข้าใจ คนฟังแล้วมีความรู้สึกอ๋อเข้าใจว่า เขามีความสามารถขนาดไหนขนาดไหน ในในเบื้องต้นต้องยอมรับว่า อาจจะมีน้อยคนที่สามารถที่จะเข้ามาเรียนที่นี่ได้ เพราะเนื่องจากเราจะใช้เป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้ามองจำนวนนักเรียนของโรงเรียนนานาชาติที่มีอยู่ เป็นจำนวนเกือบร้อยโรงที่มีอยู่แล้ว หรือถ้าจะดูโรงเรียนสองภาษาที่เรามีอยู่เป็นร้อยโรงเช่นเดียวกันก็มีอยู่แล้ว หรือจะดูโรงเรียนทั่วไปที่มี English Program ก็มีอยู่จำนวนเยอะทีเดียว รวมแล้วผมคิดว่าก็เป็นเกือบ สามร้อย โรง เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปิดปีแรกเนี่ยสัก ห้าสิบ คนที่จะที่จะเชิญเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้าง นิมิตใหม่ในการที่จะเรียนเพื่ออาชีพ แต่อย่าลืมว่าการการเรียนเพื่ออาชีพอันนี้ไม่ใช่จบอยู่แค่อาชีพ คือ ปวช ปวส จุดเด่นของ บี เทค ก็คือว่าหลังจากจบ Level ห้า ซึ่งเท่ากับ ปวส แล้วเนี่ย นักเรียนก็สามารถที่จะเรียน Level หก หรือว่าระดับ หก แล้วก็สามารถที่จะได้รับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัย สองถึงสามร้อย มหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษ ออสเตรเลีย หรือแม้กระทั่งในประเทศอเมริกา เพราะฉะนั้นความความความสวยงามความเนียบของ บี เทค ก็คือว่าในขณะที่เรียน Level สาม ปวช ก็จะมาก็จะมีทักษะในการทำงานในระดับหนึ่ง แล้วถ้าอยากไปทำงานก็ไปทำเลยนะ เบื่อหรือว่าอยากจะเรียน เป็นพาร์ทไทม์ก็สามารถมาเรียนต่อ Level สี่ Level ห้า ก็จะได้เท่ากับอนุปริญญาหรือปวสเดิม นะครับแล้วถ้ายังอยากจะได้ปริญญาตรีก็ไปทำงานทำงานปั๊บเบื่ออยากจะเรียนต่อเอาก็มาเรียนก็ไปเรียน Level หก แต่ประเทศไทยไม่มีนะครับที่จะมาเรียน Level หก ได้ปริญญาตรี เพราะโรงเรียนเราจะจะไม่มุ่งเน้นในการให้ปริญญาตรี แต่ว่าเราจะส่งให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสไปเรียนในมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษ กับอเมริกาแม้กระทั่งสิงคโปร์นะครับก็มีหนึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ย ซึ่งยอมรับแล้วที่จะให้นักเรียนที่จบ Level ห้า ไปเรียนสักหนึ่งปีเพื่อได้ Level หก และก็ได้ปริญญาตรี ก็นี่เป็นที่มาของว่าทำไมเราถึงอยากจะมาช่วยประเทศไทยในส่วนที่ตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเป็นมุมอับ นะฮะอยากจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของปวช ปวส ให้เป็นการเรียนเพื่ออาชีพเราไม่อยากเรียกปวชแล้วนะฮะต่อไปนี้เราต้องเรียกว่ามัธยมปลายเพื่ออาชีพ ปวสเราก็ไม่อยากเรียกแล้วนะครับเราจะเรียกว่าอุดมศึกษาเพื่ออาชีพ นักเรียนที่เรียนก็จะมีความภูมิใจว่าตัวเองจะเรียนจบเป็นมัธยมปลาย แล้วก็มีมีทักษะในการที่จะทำงานด้วยเพื่ออาชีพ แล้วผู้ที่เรียนปวส ก็จะมีความรู้สึกภูมิใจว่าเราไม่ได้เรียนปวสนะเราเรียนอุดมศึกษาเพื่ออาชีพดังนั้นเนี่ยได้ทั้งอุดมศึกษาแล้วก็ได้ทักษะในการทำงานด้วยนี่ก็เป็นที่มานะครับ